สบายดีลุงสมซักแล้วก็พี่น้องสาวไทยพี่น้องสาวลาพี่น้องอยู่ใสก็ได้นอกว่าเดี๋ยวนี้หันอยากขอความสอยเรือว่าผู้ใดมีน้ำใจศรัทธายอยากสอยเรือผู้ทุกข์ยากขาดที่อยู่อาศัยขาดเขากินขาดอันมันยังเครื่องใส้อยู่ขอบอยู่ครั้วขาดเครื่องนุง่งมันยังซอยอัน เพิ่นเดเด๋ยนนี้หันถือผ้าใหญ่แล้วที่เกิดลูกแล้วมอนัดแมนวันทีสองเดือนสี่เด๋ยวนี้หันบ่มีงเงินจะมาเกิดลูกอันนี้เฮิอนครัวเฮิ่นครัวบนแต่งกินอันนี้บนเกลือเป่งนัวหมักเผชดผ้ามีดขุกจานเครื่องใส่ไม่แต่ซัมนี้เนาะแล้วก็เขามาเพิ่นในเพิ่นในนี่แมน อันนี้มันบนนอนของเพลินเครื่องหนุ่งของเพลินมีแต่สานี่โคดมีความอินดูสงสารเพลินสอยเพลินเด้อันนี้มันเข่าเข่าเพลินยังแต่ทอนนี้อันนี้เป็นเข่าเปลือกอยังแต่สองเป้า,สอ,ปาสองเป้ากับบ่อหอดแล้วเป้าเครื่องเนาะตามเห็นยูรูปนี่แหละเดี๋ยวนี้ฮันมัน,มนต้องการแบบเงินจะเกิดลูกเงินซื่อเครื่องใส เป็นแผ่นผอกเป่นพืชเป็นเครื่องคบของกินยำหนังกำเดือนหัน่นไผอินดูทรงซารขอซอยเพิ่นเดนเนอร์เพิ่อนอยู่บ้านหลวงเมืองหลวงน้ำทาแข่งหลวงน้ำทาเครื่องเจนุงกบบมีในบางนี่เบิงที่ตามเฮาเห็นอยู่นี่สภาพเพื่อนของเพิ่นฮานะ่ะเป็นนาฬอความสวยเหลือเพิ่นเดเนอร์